I'm in love with the shape of you.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับ Channel Lazy Channel TV นะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาสอน เล่นแบบคีย์บอร์ดและเมาส์ ใน minecraft pe นะครับผมแบบใช้ใน minecraft pe ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เลยนะครับโดยเล่นแบบใน minecraft pe แบบ เหมือนเล่นในคอมเลยนะครับ มาสอนกันนะครับเห็นช่องอื่นเขาทำกันนะครับ โอเคนะครับเห็นช่องอื่นแบบเขาแบบ เล่นกันผมเดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะครับว่าทำไงนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็เลยแบบ basic เลยนะครับก็มี นี่นะครับเมาส์นะครับ อันนี้ผมใช้เมาส์ไร้สายเนี่ยมันสะดวกกว่านะครับ ใช้นี้เมาส์ไร้สายนะครับอันนี้ ก็ไม่ค่อยดีมากนะครับคีย์บอร์ดผมใช้มาโวนะครับเนี่ย ก็ใช้นี้เลยผมมาเห็นว่า เล็กกระทัดรัดดีนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้นะครับนี่ตัวแปลงในคอมนะครับ ที่มีหลายๆรูเนี่ยครับผมUSB 2.0 นะครับ 4 port 4 port นะครับผมอันนี้นะครับ ใช้ได้อันนี้ขาดไม่ได้เลยเนี่ยและอีกอย่างนี้ขาดไม่ได้คือสาย OGT นะครับที่ต่ออันนี้เข้านะครับเนี่ยต่อเข้าอย่างนี้ แล้วก็ต่อเข้ามือถือนะครับ อย่างนี้แล้วก็ต่อเข้ามือถือแล้วก็ เรานี่เสียบนะครับเสียบอย่างนี้เลยนะครับนี่ สวิตช์พอร์ตนี้แล้วก็เสียบเข้าไปฝั่งนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้เสียบตรงนี้ นี่แล้วเราก็เอาอันนี้เสียบจากเข้ามือถือเรานะครับ แค่นั้นก็เล่นได้เลยนะครับ นี่พอผมแบบนี้นะครับที่ผมใช้ ในมือถือนะครับผมไม่แน่ใจว่า iOS ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยครับอันนี้มันใช้ได้บางรุ่นเท่านั้นนะครับผม พวก โทรศัพท์ที่แบบไม่รองรับมันก็ใช้ไม่ได้นะครับตัวอันนี้โทรศัพท์ผมรองรับนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นไหมครับกันเลยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมไปดูกันเลย โอเคนะมาครับเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะครับ2รอบ มันหลุดนะครับเพราะว่า ไอ้เมาส์ตัวเก่ามันไม่รู้เป็นไรเนี่ยมันรวนนะครับผมเลยใช้ตัวนี้มาครับตัวใหม่นะครับตัวนี้เลยนะครับ T-Boy นะครับนี่เป็นเมาส์ gaming นะครับผม gaming เมาส์เลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอเคครับวันนี้ผมใช้เลยนะครับมาเนี่ยเมื่อกี้มันหลุดมาครับมา ผมมาสอนใหม่เลยนะครับก็ เดินตามปกตินะครับอันนี้ก็คือถ้าเดินก็กด WASD เหมือนเดิมนะครับเดินหน้าเดินหลังเนี่ยครับ นี่นะครับ เดินหน้าเดินหลังเพราะว่าผมเสียอย่างหนึ่งก็คือแบบตอน อะไรวะตอนเลื่อนเมาส์อะไรเงี้ยมันต้องกดหน้าจอก่อนถึงจะเลื่อนได้ มันแบบยากนะครับถ้ารีบเลื่อนก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเลือกแบบ ถ้าเราทิ้งของอะไรเงี้ยเนี่ยกด Q เนี่ยกด Q ทิ้งของปึ๊บ เนี่ยกด Q ทิ้งของ ไม่รู้จะทิ้งกี่อันก็ตามนั้นนะครับผมเนี่ยทิ้งของ ถ้าดูของใน ในคลังของเราก็กด E เนี่ยครับดูของที่เรามีเนี่ย ก็ สามารถไปปรับเอาได้นะครับที่มีของเนี่ย โอเค นี่ประมาณนี้ มีซับพอแบบอยากกินของก็กดเงียบ กด เอาไม่กดผิดเงียบกด อย่างนี้เลย โอเค หรือท่านผู้ชมอยากเปลี่ยนมุมมองเนี่ยไม่ต้องไปกดเปลี่ยนในไม่ต้องกดเปลี่ยนในตั้งค่านะครับกด F5 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ถ้าเรากดชิปเราไม่ต้องกดตรงนั้นเลยนี่ครับกดนี้เลยครับ กดชิปนี้เลยนะครับมันจะชิปให้เลยนะครับ แน่เท่เลยนะครับผม ก็มีเลยนะครับ นอกนั้นผมยังไม่รู้ไม่แน่ใจผมเพิ่งเลยเคยทำนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะครับ ก็มานี้นะครับผมท่านผู้ชมอาจสงสัยว่าทำไมผมไม่ลงคลิปวันนี้นะครับก็วันนี้วันที่22ท่านผู้ชมอาจดูคลิปนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้เน็ตผมเล่นไม่ได้นะครับผมอัดคลิปไป2คลิปแล้วจังหวะตอนนี้นะครับยังไม่ได้เอาลงเลยนะฮะเดี๋ยว เอาลงตอนไหนเดี๋ยวก็ รอติดตามเลยนะครับกด Subscribe รอติดตามเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถนำไปใช้กันได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ของกับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะครับว่าทำยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับการ สอนทำ เล่นแบบในเมาส์นะครับเมาส์กับคีย์บอร์ดนะ minecraft PE นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมนี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปครับผม Subscribe ด้วยนะ
Summer.